กล้วยได้ไหม
กินกล้วยได้ไหม
อะไรอะไร จะมาเรียกผัวอะไร
นี่ตรงนี้มีทะเลสวัสดีค่ะแม่แอนค่ะ
อะไร นี่ผัวเหรอเรียกผัวเหรอ
เรียกสิมาดิมา
โอ้โหโอ้โห โอ้โห อะไรนะ ผัว สวัสดีค่ะทุกคน
แม่แอนน้องเกดน้องกายน้องเก
น้องเจดน้องกายน้องเจดโอ้โหผัวโอ้โหโอ้โหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ณ ใช
โอ้โห
่
เดี๋ยวบอกก่อนตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อันนี้นี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่มองช้าง คาเฟ่ค่ะพัทยาใช่
พัทยานะคะโอเคนี่ ทำไมมาดูชะนีอ่ะ ฮะ
ข้างในมีช้าง
โอ้โหร้องใหญ่เลยอ่ะอยากได้ผัวจริงๆนะเนี่ยดูแล้วอ่ะฮะนางขนปุยโอ้
<laughs>
แล้วตรงข้างทางเข้าก็มีสวนสัตว์มากมายอ่ะเนี่ย
ใช่คือนี่มีนกยูง
ฮะ โอ้นกยูง
ใช่
แหกหางให้ดูหน่อยสิ
เขาเรียกว่ารำแพนหาง
ทำแทนหางนกยู่ง
ใช อ่ะ
นั่นไม่เห็นมีช้างอะฮะมีแต่นกยูงมีอะไร
ใจเย็นสิ ต้องเข้าไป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 เรื่อยๆคือ
ป่ะ
ทำเหมือนรู้นะมาครั้งแรกเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อเหรอโอเค
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าที่มองช้าง
นี่ไงช้าง
นี่เหรอคะช้างไม่ใช่
เขาจะมีอะไรให้ชมให้เที่ยวกันบ้างค่ะไป
ไป
ที่นี่นะคะเขาไม่เก็บค่าเข้านะคะแต่ว่าก็ให้ทุกคนเนี่ยช่วยบริจาคเป็นค่ายาค่าอาหารช้างหน่อยที่นี่มีช้างทั้งหมด14เชือกด้วยกันค่ะ
อ๋อนี่เขามาอีกคนเป็นอีกเชือกเป็น15เชือก ซื้อกล้วยไปให้ได้ด้วย รอสักหวีดีไหม
ตะกร้าเท่าไหร่คะ
สักตะกร้านะ
ก็ละ100ค่ะ
ตะกร้าละ 100 บาท
ตะกร้าละ 100 อ่ะ
ไป ให้ช้างตัวนี้ได้ป่ะครับ มาเร็วเร็วมัมๆเลย
เอาบีบกล้วยเล่น
บีบกล้วยเล่นไม่ยอมกิน ฮะ
อ้าวปลาทิ้งอ่ะงั้นไม่ให้แล้วเหรอ
เอา อะไรอ่ะทำไมเกเร
บีบแล้วก็ปลาทิ้งเฉยเลย
<laughs> ทำไมเกเรอ่ะช้างตัวเนี้ย
เขาบอกว่าเมื่อเช้าคนให้สับปะรดกินเยอะแล้ว
อ๋อ ก็เลยบีบกล้วยเล่นเลย โอ้เกณงง
ฝั่งนู้นหลายตัว
ด้วยนี่มีแพะ
ลูกแพะ
ลูกแพะเลยแพะเลย โอ้โหมาหากินเลยโอ้โห
โอ้ยกินกล้วยได้หรอได้หรออะไร
โอ้ยกินกล้วย
กินไหม
นี่เขาต้องป้อนนมเปล่า นี่ตัวนี้หิวดู ตัวนี้ยื่นคอมาแต่ไกลเลยฝั่งนี้มีอะไรอีกนกเหรอนกกระจอกเหรออู้
นกยูง เอาไม่ใช่
นกกระจอกอุ้ย
นกกระจอก
ไอ้สามันน่า
ทำไมมันโผล่หน้ามาแบบหิวดูหิวกินกล้วยไหมล่ะ กินกล้วยได้ไหม
กินกล้วยได้ไหม
เดี๋ยวน้ำติดมือ
กลัว
โอ้ตรงนี้มีสันโคนัวด้วยนะฮะสามารถให้อาหารนกได้อีก
แล้วเมื่อกี้เสียงอะไร
เนี่ยจีน่าจะมาบินมาเกาะได้เหมือนกัน
ป๊าป๊าใจเย็น
ตัวอะไรฮะ
มันวิ่ง
มันจะมาจิกปลาแล้วเมื่อกี้
อุ้ยหาง
พอป๊าหันไปมันก็แบบเหมือนสร้างภาพเลยเมื่อกี้มันวิ่งหน้าอย่างนี้เลยนะ
อุ้ย คาเฟ่อยู่ตรงข้างหน้าโน้นนะแล้วก็เดี๋ยวช้างจะลงมาอาบน้ำตรงนี้ฮะ อ่ะมาม่าเอาผ้าเช็ดตัวมาเหรอจะมาอาบน้ำตรงเนี้ย
ไม่
ฮะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ได้ละเอะอะก็มาม้าเอะอะก็มาม้า
อ๋อ นี่ถือกล้วยเต็มเลย นี่นะครับเขามีกติกาคือต้องสั่งน้ำดื่มคนละแก้ว
ใช่ค่ะ ราคาก็จะประมาณเฉลี่ยประมาณแก้วละ 100 105 บาท
ร้อย กว่า โอเคอ่ะมาสั่งกันก่อน
เดี๋ยวจัดการก่อน
บริเวณก็ที่นั่งก็จะมีอย่างนี้นะฮะ ที่ชิลที่สุดแต่มีอยู่ริมน้ำมีโต๊ะเดียวก็โดนจองไปแล้ว อันนี้ก็เราก็จะนั่งตรงนี้แล้วก็
แล้วก็ขึ้นมาถ่ายรูปตรงนี้
ไปนอนเล่นตรงนี้
นี่จะบอกว่าคือถ้าสมมุติใครอยากได้โต๊ะมุมนี้จริงๆนะเขาอ่ะมีจองให้ได้วันธรรมดาปองพอดีไปหาข้อมูลมาจองได้เฉพาะวันธรรมดานะคะเราก็ต้องโอนเงินจองล่วงหน้า 1,000 บาทแต่ว่าสามารถแลกเป็นอาหารเครื่องดื่มในนี้ได้
เราก็จะสามารถนี่ลงไปนั่งเล่นตรงนี้ได้
ถอดเจ้าค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆเป็น แม่น้ำ ตื้นๆนะช้างเดินได้เดี๋ยวช้างก็มาเขาบอกเดี๋ยวช้างก็มาเราแป๊บนึง
จะพุ่งใส่
น้ำมาแล้วค่ะอ่ะ
ใช่ค่ะ
เกณฑ์เอาน้ำอะไรอ่ะไม่เปรี้ยวไม่ซ่า
เกณฑ์เอาน้ำอะไรน้ำมะพร้าวอ่ะไหนดูด
เอาน้ำมะพร้าว
โอ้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  เยี่ยมไหม อร่อยไหม
อร่อยไหม เป็ดเป็ดเป็ด
เป็ดเป็ด <laughs> เห็นหงเห็นห่านเห็นเป็ดตระกูลเดียวกันคือเป็ด
เป็ดหมด
เอานอนเหรอนอนเหรอ
อ๋อนอนนอนโอ้สบายสบายเหรอ
เฮ้ยแต่จะบอกว่าลมดีมากเลยนะคือถ้าใครอยากมาที่นี่นะแนะนำว่าแบบให้มาตั้งแต่เขาเปิดอ่ะ10
ลมดีมากเลยเนาะ
โมงคนยังน้อยอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ต้นไทรเขาร่มรื่นทีเดียว
ใช่ค่ะที่นี่นะคะก็มีจุดถ่ายรูปเรียกว่าหลายจุดเลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ
นี่มีมุมถ่ายรูป
ขออนุญาตปีนขึ้นไปก่อน
ระวังเชือกขาด โอ้ ไม่ต้องรองเท้า มีน้องช้างมาทักทายด้วย
ไม่ต้องถอดรองเท้า
เอียงไหม มาแล้ว น้องเป็ดน้องเป็ด
มีช้างลงน้ำมาแล้วค่ะ
โชว์นะครับโชว์ที่โชว์นะครับวิถีชีวิต
เด็
การ
กๆโอ้โห
ความเป็นอยู่ของช้างนะครับ
เกณฑ์ชอบไหม
เริ่มแรกนะครับ
ชอบเหรอ
เราจะโชว์ช้างอาบน้ำนะครับ
อ๋อช้างเหรอ
ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะส่งภาพ
ช้างทำท่ายังไงคะ ไหนทำมือด้วยทำมือด้วย
วิดีโอนะครับ สามารถจะส่งภาพได้นะครับ
มีช้างดำน้ำนะมีตัวนี้นะคะแล้วก็มีข้างหลังกำลังมาอีกโอ
จากสิ่งที่ช้างโปรดปรานนะครับ ข้าวโพดนะครับอ้อย รวมไปถึงต้นไผ่นะครั้บ ช้างนะครับจะมีความสุขหรือไม่อยู่ที่
เดินตามกันมาเพียบเลย ชอบไหมเกณฑ์
วิตามินนะครับ เรามีวิตามินพิเศษ
ชอบไหมครับ
จาก น่านนะครับ เราเรียกว่าบิงโกนะครับ
ชอบมากเอาช้าง
หรือที่หลายท่านรู้จักกัน
เราเอากล้วยมาป้อนช้างด้วยนะเกดใช่ไหมคะ
ว่าบิงโก คือดินที่มีแร่ธาตุนะครับทำให้ช้างเดี๋ยวถ้าลูกค้านะครับหมู่บ้านช้างนะครับพัทยามองช้าง
ถึงเหรอไม่ถึงหรอกมั้ง
คาเฟ่นะครับ สามารถร่วมกิจกรรมได้ทุกวันนะฮะ สามารถซื้อกล้วยป้อนช้างนะครับถ่ายรูปกับช้างนะครับ หอมแก้มช้างนะครับ แม้กระทั่งให้ช้างที่ชีวิตของช้างครับ
ตอนนี้นะคะเราก็จะรอช้างอาบนำ
ได้จบ้สิ้นลงแล้วนะครับ
ช้างอาบน้ำไป
รบกวนนะครับลูกค้านะครับตบมือให้กำลังใจช้างทั้งสอง
ช้างที่นี่ สุขภาพดี
ครับ
นี่มีเอากล้วยด้วยนะ
ด้วยความปรารถนาดีนะครับจาก Mongchang cafe ครับสาขาพัทยาครับ ลูกค้านะครับที่เข้ามาใช้บริการนะครับ จะดูแลสวยแม้ที่พักรวมถึงรักษาระยะห่างด้วยนะครับ
เนื่องจากช้างอะมาไม่ถึงแต่ว่าลิงอยู่ตรงโน้น
เห็นไหมตัวสีดำๆ
เห็นตัวสีดำๆไหม เดี๋ยวเล็งที่หัวเลย
ป้าใจเย็นๆสรุปว่าจะให้อาหารหรือจะทารุณมัน
<laughs> ไปไหนละ อุ้ยต่ำไปนิดนึง
เฮ้ย ยังโยนกล้วยลงน้ำไม่ได้
เอาใหม่ลิงอยู่ไหนละ
อยู่ตรงต้นนั่นแหละ
โอ้ย
ป๊าป๊าไม่ใกล้เคียงเลย
อย่าเลย
พอแล้วพอแล้ว
อย่าโยนดีกว่า
เก็บไว้ให้ช้างดีกว่าชิลเนาะ
ชิลสบาย
คือวันที่เรามาลมเย็นด้วยคนไม่เยอะด้วยมาวันธรรมดาคือแบบสบายๆเลยน้องเกณฑ์ชอบไหมครับเกณฑ์
คนไม่เยอะ เจนมองเจนสนใจ
ครับ เกณฑ์สนใจ
ว่ากล้วยตกไปไหน
นี่เขามีเรือให้พายด้วยนะแต่เรือเขาพายเก็บอึ้งอ่องของช้างเก็บขี้ช้างนั่นเอง มองไกลๆตรงนู้นนี่ที่นี่คือเขามีบริการแบบให้นั่งช้างด้วยนะคะเมื่อกี้แอบเห็นราคา15 นาทีคนละ300 บาท ราคาแรงดีเหมือนกันนะคะแต่ก็ได้ประสบการณ์อย่างหนึ่งเนาะนี่ค่อยๆต้วมเตี้ยมลงมาต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม
ตอน 11 โมงค่ะ
เพื่อสุนทรียภาพในการรับชม
11 โมงนะตอน 11 โมงนะ
เราขออนุญาตงดประกาศเสียงชั่วคราวค่ะ
เตรียมตัวอยู่ตรงนู้นแล้ว
จริงๆจะบอกว่าวันหนึ่งเขามีหลายรอบนะคะเช็ครอบกันมาดีๆ
ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเสียงปรบมือต้อนรับ The Fancy Show Circle of Life.
อ่ะ
Circle of Life.
มาแล้วเก็บไปบ้าน
Thank you for coming. We hope you enjoy the show. We also have more animals for you to play and take picture with. Please join. Thank you. Bon voyage and สวัสดี
บ๊ายบาย
การแสดงของเราได้จบลงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
เป็นไงบ้างอะป๊า
อลังการจริง
ที่มาเยี่ยมชมหมู่บ้านช้าง
โอ้จริงเนาะ
ๆดีเลยอ่ะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันเป็นเทศกาลหรือเปล่านะ
ขอเชิญถ่ายรูปกับนักแสดงและสัตว์นานาชนิดได้ค่ะ
ดังนั้นคนมาก็ลองเช็คอีกทีหนึ่งแล้วกัน
ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
เนาะ ไปเข้าไปเลย ไปเลยเข้าไปเลย เจอนกลุมเลยโอ้นกลุมเลย โอ้ยโอ้ยเกาะเต็มเลย
ช่วยด้วย
แบมือ
แบมือแบมือ
แบมือแบมือแบมือมาเดี๋ยวนกมานะอย่าทำหล่นนะ
แบมือแบมือ
นกจะมานะ
ออกไปออกไปเขาบอกว่าให้ปิดประตูกรงให้ด้วย
หัวกันได้ไหม เขาบอกระวังเหยียบนก
โอ้นกที่นี่แลดูหิวฮะ
ไม่ใช่ระวังเหยียบคนดีกว่า
ให้มันกินกล้วยได้ไหม
ไม่รู้กินไหม
ฮะ
นี่ไงกินไหมเนี่ย
ลงมาเต็มเลยแถมไม่กิน กล้วยกินนกกินกล้วยแทน โอ้ ทำไมอีกอะฮะ
นี่กินอยู่
มาหิ้วมาดิมาหิ้วกับมือดิให้มันมา
มานี่มา
ทำไมมันไม่ลงมามันกลัวอะไร
เออนั่น
รอนะ
อย่าร้องดิร้องมันก็ไป
ไม่เล็บมันแหลม
ได้ไหมคะป๊าป๊า
อย่าร้องดิอย่าร้องดิ นกไม่มอมมาเลย ระวังเหยียบนก
ได้ระวังเหยียบน้องให้ยืนนิ่งๆนะ
มาแล้วนก
นกชอบยืนที่พื้นนี้่โอ้
จิกมาแล ว มัมมัมเลยนะ มัมมัมเลย มามัมมัมกันนะโอ้โอ้
โอป้อนเหรอเกณฑ์ป้อนนกเหรอ
มานี่มา เร็วนกมาเร็ว
เกณฑ์จะป้อนนกเหรออันไหนป้อน
มัมมัมเลยนกเลยเหรอ โอ้โหมันแกะเมล็ดกินเลยเหรอ
โอ้ชอบไหมคะ
อร่อยอร่อยเหรอ อุ้ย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 มัมมัมเหรอ นกพวกนี้ชอบกัดสายคล้องแมสปลาเนี่ย
อ่า
อันนี้ตัวนี้อ่ะ
โอ้ป้อนเกณฑ์น่ารักจังเลย ดูเจ๊เจ๊บ้าง
มาทางนี้แล้วดูนี่เกณฑ์นี่ ใกล้ๆเลย
เจ๊เจ๊ก็เลี้ยงนกไว้ นี่เหรอ
มีควายเผือกด้วยนะ
โอ้ น้องควายต้องเรียกพี่ควายนะเขาตัวใหญ่มาก
นี่มันหงุดหงิดอยู่นะแอน
เหรอ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้มันไอ้นี่มาใกล้ๆมันสะบัดเลยอ่ะ
อ๋อ งั้นป๊าป๊าลงไป
มาม่าลองไปลูบหัวมันหน่อยเร็ว มันกำลังหงุดหงิด
no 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 นะคะ เขามาได้นี่โอ้โหดูสิ ใจเย็นลูกใจเย็นกินกล้วยเหรอแพ้กินกล้วยได้เหรอ
ไปกินกล้วยด้วย
กินก่อน
เอาไปให้มันไปให้มันไป
เกณฑ์ป้อน
เอาแล้วเลยแล้วนี่
ว้าย ลุมอ่ะมันลุมมาทุ่มกันใหญ่เลยนะ อันนี้แพะผู้ใหญ่อะแพะที่นี่ตัวใหญ่มากเลยนะป๊าป๊า
โอเคนี่ก็เป็นมองดูคาเฟ่พัทยานะคะ
มองช้าง
มองช้าง
ป๊าป๊า ตลก
Mongchang คาเฟ่ พัทยา
ใช่ก็มาเที่ยวกันได้นะคะคือจะบอกว่าประทับใจเนาะ
สนุกไหม
สนุก
สนุกไหมเกณฑ์ สนุกใช่ไหมอ๋อโอเควันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย